สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ศุกร์ 13 นะครับ
ใช่ครับ
เราจะมาอัดเพลงดึงดันกัน
หลังจากที่ซ้อมไร้สาระมาเกือบ
ครึ่งค่อนวัน
มาเกือบทั้งคืน <laughs> เกือบทั้งคืนเลยแหละ
แนะนำตัวนิดนึง
เบสมือกลอง
ผมมือกีตาร์นะครับ พร้อมยังครับ
ยัง ผมว่ามันต้องเอาทำอย่างนี้ถึงจะเท่หน่อย พร้อมแล้ว
ฉันก็รักเธอมาตั้งนานแล้ว แล้วก็รักเธอมาจนล้นใจ เธอทำไมเธอไม่เคยแล ไม่เคยมอง และเธอรักก็เพียงแค่แต่เขา เราก็ต้องทำความเข้าใจเอา พอรักฉันนั้นไม่ใช่รักเรา เธอรักเขา ฉันเสียน้ำตาให้เธอมาแค่ไหน ทำได้เพียงแค่ทำใจ ความรักฉันหลุดลอยไปสุดสายตา อ้าวโอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลับจะดึงดันเธอรักเธออยู่ ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเขามาหัวใจปล่อยเธอแต่ใจซ้ำเดิมอยู่ โอ้ใจเอ๋ยทำไมรักใครช่างง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอ โอ้ใจเอ๋ยโอ้ใจเอ๋ยโอ้ใจเอ๋ย ทำไมเจ็บไม่จำ